คนดีก็คือผู้ที่ มีศีลห้าข้อนั่นแหละนะให้เห็นได้ชัดเจน คือคนที่ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่เจ้าชู้นะไม่ดื้อไม่โกหก ไม่ดื่มสุราไม่อะไรคือของเสพติดทุกประเภทนะ นี่คือคนดีเบื้องต้นแล้วก็เป็นคนดีสากล นะอยู่ประเทศไทยก็ทำให้ ตัวของเขาเองก็ไม่ต้องเดือดต้องเดือดร้อน หรือคนรอบรอบข้างไม่ต้องระหวั่นระแวง ว่าคนนี้จะมา ฆ่าเราหรือเปล่าจะมาลักทรัพย์หรือเปล่า มาพูดผิดลูกเมียของเราหรือเปล่า หรือเป็นคนที่ขาดสติพร้อมที่จะทำความเดือดร้อนให้เราหรือเปล่า หรือแม้ก็อยู่ต่างชาติก็เช่นเดียวกันนะถ้าหากว่ามีศีลนะก็ถือว่า เป็นความดีเบื้องต้นทำให้สังคมนะอยู่กันด้วยความผาสุก ไม่เดือดร้อนไม่ระหวาดระแวงกัน อันนี้คือคนดีเบื้องต้น และนอกจากนี้คนดี ประการต่อมาก็จะต้องเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทุกประเภทเช่นเล่นการพนันเป็นต้นอันนี้ถือว่าคนดีนะ การที่เราอยู่ในสังคมเราหนี คนไม่ได้หรอกนะ เราหนีคนไม่ได้ เราก็ต้อง มาเลือกคนคบคนดีอย่างน้อยก็มีคุณสมบัตินะมีคุณสมบัติ ต้องมีศีลห้าแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุข